สวัสดีครับ พบกัน วันนี้ผมก็จะมาออกคลิปรถจักรยานผมนะครับ นี่นะครับ รองเท้าอยู่ไหนวะ ก็ตอนนี้ก็ รองเท้าไม่มีใส่ ใส่เข้าบ้านเลย เห็นไหม นี่นะ คันนี้นะครับคันนี้ก็ซื้อมาประมาณ 3,590 บาท แต่ผมเนี่ยนี่ ครับ ติดอันนี้ให้ดู ก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็เพิ่งออกคลิปครั้งแรกก็ขอให้ทุกคนกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ เพราะว่า คลิป ผมเพิ่งออกครั้งแรกนะ ผมก็ไม่มีอะไร แล้ว ไม่มีอะไรครับไม่รวย ยังไม่ได้คลิปเลยครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ผมยังไม่ตั้งชื่อช่องผมไม่รู้ตั้งชื่อช่องยังไงใครรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ
ตัวเล็ก ฉัน ชนะตัวเล็ก ฉันน่ะร่างกระจี๊ดรีดเองอ่ะ ฉันคือ แฮนดี้อย่าห่วงเลยนายตัวใหญ่ที่สุดที่เรารู้จัก
กดติดตามให้ด้วยครับ
รู้จักแล้วมันผิดตรงไหนล่ะ บอกให้ว่าผิดตรงไหนฉันเลือกหยิบแอปเปิ้ลไม่ถึงฉันบังคับรั้วไม่ได้ฉันขี่ม้าในสวนสนุกยังไม่ได้เลย
บ้านผมก็เป็นอะไรไม่รู้ครับควันมาแบบเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับคุณผู้ชม กดไลค์ผมหน่อยครับคนละ1ไลค์
จะเป็นนักขับรถแข่งเหรอโอ้ไม่ฉันจะเป็นนักดับเพลิงเหรอนักบินอวกาศโอ้รู้แล้ว ฉันจะทำสถิติโลกในการขึ้นรถดับเพลิง นั่นจะต้องเจ๋งนะแต่ไม่ฉันจะต้อง
ผมมาออกคลิปให้เพื่อนผมดูครับ เพื่อนรักของผมก็คือปื้มครับฟีโน่ตรงตาม รถเพื่อนครับ ก็ขอออกคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ